ยัง <laughs> เพลินอะไรเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ ที่เรามาเที่ยวหาดบางแสนกันนะครับ น้องฟิเจอร์มาดู ว่าพี่เฟสกินอร่อยไหม นี่แม่สั่งอะไรมารู้ไหมแม่สั่งกบ แม่สั่ง กุ้งอบวุ้นเส้น โอ้โหอันนี้ก็น่าอร่อยนะน้องฟิเจอร์นี่ แล้วก็จะมี ปลาด้วย มาดูปู่ทำอะไรบ้าง มาดูพี่เฟสพี่เฟสกินอะไรบ้าง พี่เฟสกินอร่อยจังเลย
จะถ่ายอวดน้อง
น้องฟิเจอร์อยากกินไหม
อืม
นี่น้องฟิเจอร์จะกินไหมน้องฟิเจอร์กินไหมอร่อยนะ
ปลาอร่อย
เรากินก่อนนะ